สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทาง TikTok ทาง Facebook แล้วก็ Facebook ด้วยนะ ได้ยินเสียงดังฟังชัดเจนไหมเอ่ย เสียงดังไหม เสียงพี่โหน่งศรีได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ ฮัลโหล ฮัลโหล มา ผมต้องบอกเลยนะว่าวันนี้ใครได้เข้าไปดู Facebook ของพี่โหน่งศรีนะจะบอกว่า โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้นะโหได้ปลาตัวเบลอเตอร์เลย เรียกได้ว่าปลาตัวมันเริ่มเลยนะวันนี้นะ เห็นเขาบอกว่าเป็นปลาดุกมั้งปลาดุก วันนี้นะ ตกปลาหลังบ้านนะได้ปลาดุกตัวใหญ่ๆหนึ่งตัวอุ๊ยขอบพระคุณมากค่ะสำหรับหัวใจนะคะขอบคุณจ้า อ่ะพี่โหน่งบอกเลยนะ ว่าโอ้โหบนโลกเราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราสามารถหาเลี้ยงตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินสักบาทหนึ่งเลยนะใครอยู่ใกล้แม่น้ำใครอยู่ใกล้แม่น้ำไปหาปูหาปลาหาปู เอามาขายกันได้แบบฟรีๆเลยนะพี่โหน่งบอกนะคุณไม่ต้องลงทุนสักบาทนึงนะในการ หารายได้ให้กับตัวเอง แค่มีอุปกรณ์เท่านั้น ของพี่โหน่งศรีเนี่ยวันเนี้ยที่ตกปลาอะใช้แค่เบ็ดคันเดียวนะ พี่โหน่งไม่ได้เป็นคนตกนะแต่ว่าเป็นแฟนของพี่โหน่งศรีเนี่ยเขาตกปลา ตกไปตกมาวันนี้ได้ปลาดุกตัวมาโลโตเลยน่าจะตัวใหญ่ประมาณนี้มั้ง น่าจะประมาณนี้ได้นะตัวใหญ่มากหัวมันโลเลยใครนะใครอยู่ใกล้แม่น้ำไปเลยค่ะหากินนะไปหากินโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทนึง มีเบ็ดตกปลาอ่ะไออะไรนะเขาเรียกว่าคันเบ็ดใช่ไหมคันเบ็ดเนี่ยที่จริงไม่จำเป็นต้องซื้อนะเราใช้ไม้กิ่งไม้นี่แหละมาทำคันเบ็ดก็ได้ เพราะว่าเพื่อนบ้านของพี่โหน่งศรีน่ะ ข้างบ้านเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ถือนะคะถือคันเบ็ดที่เป็นไม้แบบธรรมดาธรรมดาไม่ใช่คันเบ็ดที่ว่าจะต้องลงทุนซื้อมาเอาไปตกปลานะ ใช้แค่ไม้นั่นแหละค่ะแล้วก็ใช้เส้นเอ็นเขาเรียกว่าอะไรเอ็นตกปลาใช่ไหมแล้วก็ มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะ <laughs> เบ็ด อะไรก็ไม่รู้แหละนั่นแหละไปนั่งตกปลาอยู่หลังบ้านของพี่โหน่งศรีนั่นแหละแทบทุกวันเลยนะแทบทุกวันเลย ไปเลย ไปหาที่ตกปลากันได้เลยแต่ว่าไม่ต้องไปบ้านพี่หนงศรีนะบ้านพี่หนงเนี่ยนานๆที่ จะได้ตัวใหญ่บรดโทษสักขนาดนั้นนะโอ้ลองดูลองดู ลองดูนะจ๊ะอ่ะแต่สำหรับของพี่หนงศรีนะของพี่หนงศรีเนี่ยคือต้องลงทุนนิดนึง ใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายกาแฟ420นะพี่หนงบอกเลยว่าต้องลงทุนนิดนึงนะคะเราจะต้องเอาสินค้าเนี่ยไปสต็อกนะจ๊ะถ้าเกิดคุณไม่อยากจะสต็อกก็ได้ค่ะไม่สต็อกก็ได้นะคะ ติดต่อผ่านบริษัทได้โดยตรงเลยไม่ต้องติดต่อผ่านพี่นะ <laughs> พี่หนงศรีที่เกียจรับค่ะนะ ไปติดต่อกันได้โดยตรงเลยนะคะกับทางบริษัทใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายกาแฟ420อย่างที่พี่นงบอกนะกาแฟ420กินแทบจะอ้วกเลยนะ ครั้งนี้กินแทบจะอ้วกแทบจะอาเจียนเลยนะคะเพราะว่าอัดกันแบบจุกๆแน่นๆนะคะวันละ2ซองนั่นเองนะ2ซองต้องบอกเลย2ซองเนี่ยคือ มันแน่นจริงอะ ยัดอะไรกันแทบจะไม่ค่อยลงนะกินอะไรกันไม่ค่อยได้นะ อ่ะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเสียกระตงเสียกระตังเสียกระตุ้ง กระตุ้งกระตัง เพราะนั้นแหละไปหาแหล่ง เขาเรียกว่าแหล่งสร้างรายได้กันแบบฟรีๆ โอ้มีเยอะแยะนะพี่หนุ่มบอกเลยมีเยอะแยะใครอยู่ใกล้อะไรนะป่าจากก็ไปตัดใบจากไปนั่งเย็บนะคะไปนั่งเย็บ นะ ใครอยู่ใกล้แม่น้ำเนี่ยก็คือไปตกปลาหาปลาไปอะไรนั้น ไปดำหากุ้งแม่น้ำอะไรพวกนี้คือสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้เลยนะคะเพราะว่าแม่น้ำมันเป็นแหล่งที่แบบว่า ให้เราแบบหาได้กันแบบฟรีๆอ่ะคือไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายเลยแค่ลงทุนกับตัวเอง เอาตัวเองไปนั่งหาไปนั่งทำงานทุกงานก็เหมือนกันถ้าเกิดเราอยากได้เงินอยากได้ตังค์อยากได้ค่าตอบแทน เราก็ต้องลงทุนกับตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก ไปนั่งเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูล เกี่ยวกับงานที่เราจะทำไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานอิสระนะเราก็ต้องลงทุนตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกพี่โหน่งทำงานประจำพี่โหน่งก็ต้องลงทุนกับตัวเองนะคะเพื่อไปศึกษา งานที่ได้รับมอบหมาย พี่โหน่งเนี่ย จบมาทางด้านคอมพิวเตอร์ ส่วนใหญ่พี่โหน่งก็จะดูพวกโปรแกรมดู ระบบ ซ่อมคอมได้นิดๆหน่อยๆเขียนโปรแกรมได้ไม่ใช่เขียนโปรแกรม ต้องบอกว่า สร้างหน้าเว็บไซต์นะคะสร้างหน้าเว็บไซต์ ได้ ดูแล คอมพิวเตอร์ พวกฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ซ่อมคอมได้นิดหน่อยเพราะว่าแฟนของพี่หน่งศรีเนี่ยเมื่อก่อนก็ เป็นเด็กนะคะเป็นเด็กซ่อมคอมซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์เวลามีปัญหาอะไรเนี่ยพี่หน่งก็จะ ให้แฟนเนี่ยช่วยดูช่วยบอกช่วยสอนหน่อยพี่หน่งก็จะได้วิชาจากตรงนี้มานิดนิดหน่อยหน่อยไม่เยอะนะ ไม่เยอะ พอมาสู่งานประจำเนี่ยคืองานประจำที่เราทำเนี่ย คือมันก็ไม่ค่อยตรงกับ เขาเรียกว่า ไม่ตรงกับ สิ่งที่เราเรียนมาเนาะ งานประจำที่พี่หนงทำเนี่ยไม่ได้ตรงกับงานไม่ได้ตรงกับวิชาที่เราเรียนมา ก็คือมีนิดๆหน่อยๆ พี่หนงบอกเลยนะวิชาที่พี่หนงเรียนมานะตั้งแต่สมัยเด็กยันโตนะ วิชาที่พี่หนงสามารถนำมาใช้นะ ได้เยอะที่สุดนั่นก็คือวิชาพิมพ์ดีด <laughs> นะพี่หนงบอกเลยว่าปัจจุบันนี้นะวิชาที่พี่หนงใช้ มากที่สุดเยอะที่สุดจากที่เรียนมานั่นก็คือวิชาพิมพ์ดีด คือสายพิมพ์นะคะพิมพ์แต่งานนะคะคือมีงานอะไรคือพิมพ์มีเอกสารอะไรก็พิมพ์นะคะ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคือเป็นงานที่แบบว่าเอ้ย เราต้องไปนั่งเรียนรู้เพิ่มเติม ต้องไปนั่งเรียนรู้เพิ่มเติมนะเพราะว่ามันไม่มีในวิชาที่เราเรียนมาเลย ไม่มีนะไม่มีเลยนะ ที่ใช้เยอะที่สุดก็จะเป็นวิชาพิมพ์ดีด อันที่สองก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับการสร้างเว็บไซต์นะคะสร้างเว็บไซต์พี่หน่งก็ทำเขาเรียกว่าอะไรดูแลเว็บไซต์ของสำนักงาน วิชาที่รองลงมานะคะวิชาที่รองลงมาที่จะต้องดูนั่นก็คือวิชา อะไรอ่ะ ซ่อมก็ไม่ค่อยได้ซ่อมนะไม่ค่อยได้ซ่อมเครื่องคอมพิวเตอร์ โปรแกรมเนี่ยต้องบอกเลยว่าแทบจะไม่ค่อยได้ดู เพราะว่าส่วนใหญ่โปรแกรมเนี่ยคือให้เจ้าของงานนะคะเจ้าของงานเจ้าของเรื่องเนี่ยเป็นคนดู วิชาที่ใช้เนี่ยคือจะเป็นวิชาแบบสัพเพเหระ คือเป็นวิชาพื้นฐานทั่วไป ที่มันไม่อยู่ในวิชาที่เราเรียนมันเป็นวิชานอกนะคะนอก เหนือจากนั้น คือเราต้องไปเรียนรู้ศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ งานบุคลากรพวกเขาเรียกว่าอะไรงานการพิมพ์เอกสาร หนังสือราชการ อันนี้ถ้าเกิดใคร ทำงานอยู่ หน่วยงานรัฐหรือเอกชนอะไรพวกเนี้ย
แม่เสื้อเอาไว้ไหน
การพิมพ์เอกสารเนี่ยเราก็ต้องไปดูนะ
แม่เสื้อเอาไว้ไหน
ไปดูเอกสารพวกหนังสือราชการอะไรประมาณ
แม่เสื้อเอาไว้ไหน
ในตะกร้าค่ะตะกร้าอยู่ข้างล่าง ตะกร้าอยู่ข้างล่างอย่าเดินเข้า
ถอด
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ด้วย ทำไมไม่ต้องใส่เป็นด้วย แต่ว่าดูไอ้นี้ไม่ใส่แต่ว่าดูอันนี้ใส่
อ่ะก็ใส่ในนั้นอ่ะ ยา
แอปเหรอ
แอป ไป ให้เรียบร้อยเลย ไปเรียบร้อยเลย
เดี๋ยว แม่อันนี้ที่ไปอะไร
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
แม่อันนี้ที่อะไร
อ่ะ พูดถึง อะไรอ่ะเอกสารใช่ไหม เราจะต้องไปนั่งนะ พี่โหน่งอ่ะต้องบอกเลยว่าพี่โหน่งต้องไปศึกษาหาความรู้เองเลยนะเกี่ยวกับการพิมพ์หนังสือเนี่ย คือเราจะต้อง มีกี่เคาะ แล้วเขาเรียกว่าระยะห่างแต่ละบรรทัดอ่ะคือ ห่างกันประมาณเท่าไหร่ ต้องไปนั่งดูนั่งศึกษาแล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นวิชาการก๊อปปี้ทั้งนั้น <laughs> นะคือเราไปลอกเราไปก๊อปปี้นะต้องบอกเลยว่างานทุกงานนะที่ไม่ใช่เราเรียนที่เราไม่ได้เรียนมาเนี่ยคือพี่โหน่งต้องแบบใช้วิชา ในการก๊อปปี้นะคะก๊อปปี้เรียนรู้ศึกษากันเอาเองเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนั่นคือการนำพาตัวเองนะลงไปเรียนลงไปหาข้อมูลเพิ่มเติม ขนาดเกษียณหนังสือพี่โหน่งยังเกษียณไม่เป็นเลยนะเมื่อก่อน เวลามีหนังสือมาไม่เคยเกษียณเลย ตอนนั้นยังมีหัวหน้าอยู่ หนังสือเนี่ยไม่เคยเกษียณเลย สิ่งที่ทำก็คือได้แต่พิมพ์เอกสาร พอพิมพ์เอกสารเรารู้แล้วว่าเวลาเราพิมพ์เอกสารพวกราชการอะไรพวกนี้มันจะต้องพิมพ์อะไรยังไงคุดอยู่ตรงไหนขนาดเท่าไหร่ ตัวหนังสือใช้ประมาณขนาดเท่าไหร่อันนี้เรารู้แล้วเรียบร้อยนะแล้วก็เริ่มคล่องแล้วในการพิมพ์หนังสือราชการทั้งหลาย พอไปสักระยะหนึ่งกี่ปีก็ไม่รู้แหละหัวหน้าของพี่โหน่งศรีอ่ะก็คือจะออกแล้ว พอจะออกนะคะหัวหน้าก็เริ่มสอนนะแต่คือสอนไม่ลึกอะ สอนแบบว่าเราก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเกี่ยวกับการเกษียณหนังสือการเกษียณหนังสือจะต้องเกษียณอะไรยังไง อันโน <laughs> ต้องบอกเลยว่าอันโนค่ะไม่รู้ค่ะเกษียณหนังสือเกษียณยังไงไม่เคยเกษียณมาก่อนเลย ต้องไปนั่งหาข้อมูลอีกแล้วนะต้องพึ่งGoogle นะคะ Google เราไปดูเลยว่าวิธีการเกษียณหนังสือเกษียณอะไรยังไง ไปนั่งศึกษาไปนั่งดูอ๋อบรรทัดแรกเราต้องเขียนอย่างนี้นะบรรทัดถัดมาบรรทัดที่สองเราจะต้องเขียนว่าอะไรยังไงแล้วก็เซ็นชื่อเรา ประทับตาของเราเมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยมีตาประทับของตัวเองนะเดี๋ยวนี้นะมีตาประจำของตัวเองแล้วเอาไว้ประทับนะคะเวลาพี่โหน่งเกษียณหนังสือเสร็จเนี่ยก็คือจะมีเซ็นชื่อของตัวเองแล้วก็มีตาประทับอยู่ข้างล่างด้วย เห็นไหมเห็นไหมเราต้องไปศึกษาเรียนรู้นะจ๊ะคุณเธอจ๋า โอ้แล้ววันนี้นะฟังข่าวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะการเพิ่มนะคะพี่หนุ่มบอกโอ้ดีอ่ะ การเพิ่มแรงงานตามทักษะนะความสามารถของตัวเราเอง อันนี้พี่หนุ่มชอบ คือเราจะได้รู้ คือ จะบอกว่าไงอ่ะคือเวลาเรารับสมัครงานคนเนี่ยบางทีเนี่ย เราให้เงินเดือนโอ้โหเป็นหมื่นนะเงินเดือนของพี่หน่งศรีตอนเนี้ย ถ้าเป็น เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าสมัครครั้งแรกเนี่ย ได้ทำงานครั้งแรกเนี่ยวุฒิป.ตรีเนี่ยจะได้ ค่าจ้างอยู่ที่ 18,000 ซึ่งไม่รู้เลยนะว่าความสามารถของคนทำงานอ่ะหรือทักษะอะไรของเขาเนี่ย อะไรขนาดไหน จ้าง1 ปี ดูก่อน1 ปีปกติอ่ะเวลาพี่หนุ่มทำเอกสารเกี่ยวกับรับสมัครธกส.เนาะ ตอนสมัยแรกๆเนี่ยคือเขาจะให้บรรจุ4 ปี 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 แล้วเคยทำสัญญาต่อทำสัญญาจ้างต่อ แต่ตอนนี้ไม่แล้วนะไม่แล้วตอนนี้คือ ครั้งแรกที่รับสมัครคือเราจะจ้างแค่ปีเดียว เราจะดูก่อนเราจะดูผลงานก่อนดูการทำงานของคุณเธอก่อนว่าโอเคไหมดีไหมควรจัดสัญญา ควรจะทำสัญญาต่อหรือเปล่าถ้าโอเคน้องคนนี้ทำงานดีโอ้น่ารักมากเรียนรู้นะคะ ขยันทำงานนะคะเราก็จะจ้างต่อนะคะทุก4 ปี 4 ปีทุกๆ4 ปีเราจะต่อสัญญาจ้าง นะต่อสัญญาจ้างไม่รู้มีใครทำเรื่องนี้บ้างนะงานเกี่ยวกับงานบุคลากรการรับสมัคร เขาเรียกว่าการสรรหารับสมัครและสรรหานะคะพนักงานกระทรวงสาธารณสุข <laughs> นะ นั่งทำเอกสารนะปกติแบบพี่หนุ่มบอกโอ้ตอนช่วงแรกๆก็ง่ายๆสบายๆนะแต่มาพักหลังนี่คุณเธอจ๋าโอ้ พี่โหน่งเนี่ยโดนแก้เอกสารเลยโดนแก้เอกสารบ่อยมาก คือตอนนี้เอกสารนะทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องมีแนบของเดิมของเก่า ต้องมีแนบของเดิมของเก่าแล้วก็ต้องมีเรื่องของอะไรอ่ะ กฎเกณฑ์หลักเกณฑ์การอ้างอิงเกี่ยวกับระเบียบต่างๆพวกนี้คือต้องเป๊ะเป๊ะนะตอนนี้คือต้องเป๊ะเป๊ะนะจ๊ะ ต้องเป๊ะเป๊ะนะจ๊ะโอ้สุดยอดมากพี่โหน่งนี่แบบหัวหมุนเลยนะช่วงนี้นะช่วงนี้อยู่ในช่วงของการอะไรนะมีทั้งเรื่องของการจำหน่ายพัสดุ ชำรุด ของปี65แล้วก็จะมีเรื่องการเนี่ยแหละการคัดสรรแล้วก็ รับสมัครนะคะพนักงานกระทรวงสาธารณสุข ก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง4ท่านด้วยนะเดี๋ยว เนี่ยแหละ นัดน้องเอาไว้ว่าวันที่30เนี่ยแหละจะมีสอบสัมภาษณ์น้องที่สมัครไว้ยังไงนะจ๊ะเพื่อนคนไหนนะยังไม่มีงานนะ กำลังแบบว่ากำลังสอดส่องมองหาอยู่ พี่หนุ่มก็จำไม่ได้เนาะรับข่าวเป็นแบบจำไม่ได้มันก็มีหลายที่นะที่รับสมัครนะคะรับสมัครพนักงานกระทรวงสาธารณสุขเนาะ มีอยู่แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเหลือที่ไหนบ้างก็ลองไปหาข้อมูลนะจ๊ะ ลองไปหาข้อมูลลองไปเปิด search ดูในหน้าเว็บไซต์เนาะของสำนักงานแต่ละหน่วยงาน
เป็นไร
เราไปศึกษาหาดูอ่ะ พี่โหน่งเนี่ยก็งานเนี่ยต้องบอกเลยว่า งานหลักๆของตัวเองนะคือเป็นงานที่แบบไม่ได้จากการเรียนเลยนะจากที่เราเรียนมากี่ปีอะ เรียนตั้งแต่อนุบาลยันป.ตรี ประมาณกี่ปี21ปี25ปี ต้องบอกเลยวิชาที่เรียนอยู่ในกรอบเนี่ยมีน้อยมากที่จะออกมาใช้ คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์พี่โหน่งไม่ได้เอามาใช้เลย สิ่งที่ใช้มากที่สุดนั่นก็คือวิชาพิมพ์ดีดของพี่โหน่งศรี กับวิชาที่เราจะต้องเสาะหาข้อมูลกันเอาเอง ผ่าน Google พี่โหน่งเนี่ย อะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนพี่โหน่งก็จะ search หาจาก Google นะ search จาก Google อย่างเดียวเลยแล้วก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติม เนื้องานทุกงานไม่ว่าเพื่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่ จะเริ่มต้นอะไรก็แล้วแต่คือเราต้องเอาตัวเองเนี่ยลงไปเรียนรู้กับงานนั้นๆก่อน นะเราจะได้รู้ว่าเอ้ยงานนี้มันเป็นแบบนี้มันจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้ แล้วต้องบอกเลยพอเราทำครั้งแรกผ่านไปได้เนี่ย ครั้งต่อไปอ่ะผ่านฉลุย คือเราก็จะไม่มีปัญหาเราก็จะไม่มีอุปสรรค เอกสารทุกงานที่พี่หน่งทำเนี่ยคือทุกๆงานอ่ะพี่หน่งต้องแบบ save เก็บเป็นปีๆไปนะ save เก็บเป็นปีๆไป เพราะว่าบางทีเนี่ย ปีที่แล้วทำแบบนี้พอมาอีกปีหนึ่งเปลี่ยน คือเราต้องใช้ลักษณะในการก๊อปปี้งานของปีก่อนมานั่งทำแล้วก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะบางทีก็อยู่สัก 2-3 ปีก็ยังใช้แบบฟอร์มเดิมบางทีพอเข้ามาต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่แบบเปลี่ยนหลายอย่าง เปลี่ยนหลายอย่างของพี่หนงศรีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารเนี่ยก็คือต้องทำเพิ่มเติม ซึ่งบอกว่าไอ้ยา <laughs> โดนแก้อีกแล้วนะคะโดนแก้งานอีกแล้วนะแต่ก็โอเคไม่มีปัญหานะคะพอเราทำไปได้เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเราก็จะโอเคแล้ว แต่ว่าคือเราต้องจำให้ได้เนาะ ว่า ปีหน้าปีถัดไปเนี่ยเราจะต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ซึ่งงานที่พี่หนุ่มทำมาบางครั้งเนี่ย คือมันเหมือนกับว่าทำปีละครั้ง บางทีปีละครั้งบางทีปีละ2 ครั้งไม่ค่อยได้แบบไม่ค่อยได้ทำบ่อยบางครั้งก็จำไม่ค่อยได้เนาะก็มีโดนดุบ้างโดนว่าบ้างก็ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจให้กับตัวเองเพื่อนก็เหมือนกันเวลาเหนื่อยเวลาท้อ ไม่มีใครให้กำลังใจ ไม่มีใครให้กำลังใจได้ดีเท่ากับตัวเอง ตัวเองเนี่ยสำคัญเวลาเหนื่อยเวลาท้อ เราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกคนอื่นอ่ะบางทีอ่ะพูดไปเขาไม่ค่อยเข้าใจกับเราหรอก นะเขาไม่ค่อยเข้าใจกับเราหรอกเราเนี่ยเข้าใจตัวเองดีที่สุดที่สุด เราอยู่กับตัวเองเนี่ยมานานที่สุดที่สุด เข้าใจตัวเองดีที่สุด พึ่งพาตัวเองเยอะๆอย่าไปหวังพึ่งพาคนอื่น นะพึ่งพาตัวเองเยอะๆเวลาเรามีปัญหาอะไรไม่มีใครพึ่งนอกจากตัวเอง ทำอะไรเราก็ต้อง เราเองหมด
หนูหยิบเสื้อ
ว่า เลือกชุด ว่า
หันกล้องแม่ก่อน
อย่า
คนดูน่าจะไม่เห็น
เห็นถ้าหนูเข้ามามันก็เห็นใส่ดีๆ
หนูเข้าไปแล้ว
ไม่ได้แต่งตัวมันเรียบร้อยก่อน โอ้ย
เสื้อสีชมพูครับ
หัดใส่เองเนี่ย
เสื้อสีชมพูค่ะ
ใส่เองได้แล้วโตเป็นไฟแล้วเนี่ย
ถ้ากินคืออะไร
กางเกงใครกางเกงตัวเองกางเกงที่อันอะใส่เหอะ
ก็ไม่
เออใส่ซะสิ ใส่อะเร็ว
แล้วหนูก็ตั้งใจ
ใส่กางเกงก่อนเดี๋ยวค่อยไปกราบ
โอ้แม่จะถึงไหนถึงกรุงเทพเหรอ
อ้าว
ประมาณนี้ก็พอ เห็นสะดือมั่งคือ
เดี๋ยวสะดือหนาว เข้าใจไหมเดี๋ยวสะดือมันไม่สบายโดนอากาศเย็นๆ
สะดือมันไม่หนาวเพราะว่าใส่เสื้ออยู่ นี่ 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 ใครจะไปเชียร์
ใครจะไปเชียร์
หนูไปเชียร์
เออหนูจะไปเชียร์หนูไปเหอะ
ที่ไหน
เนี่ยที่บ้านไง
อ๋อ ตัวไอทีวี
อ่ะ
แม่
ปะ
มันพัน
ใส่ดีๆ
น้องเข้าไปเลยนะ
เอออยากเข้า <laughs> เข้ามา เออน่ะ
ก็ดูกัน
ยังไม่หวีเลยผมน่ะ อ่ะถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วต้องบอกว่า นะ ต้องคอยพึ่งตัวเองนะอย่าไปพึ่งคนอื่นอย่าไปหวังคนอื่นมากนะ
ขอนั่งตักหน่อย
เพื่อ
แม่ น้องไม่อยากมีนั่น ต้องขอเว้นหน่อยแม่
อ่ะพวกมาเล่นแล้วพวกมาเล่นแล้วนะ วันนี้นะไว้แค่นี้พอก่อน เอาไว้แค่นี้พอก่อน เอาไว้เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะพูดคุยเรื่องหัวข้ออะไรดี อ่ะก็ไปทายาสิ
หนูไม่ได้ทายาตั้งแต่ เมื่อวานแล้ว
เออไม่ต้องทาก็ได้แค่ล้างทำความสะอาดแผลก็พอแล้ว
หนูเจ็บ
หรืออยากจะไปฉีดบาดทะยักจะได้พาไป อนามัย
โดนแมวขูด ไม่เอาเอาเป็นมา
ไปอนามัยไหมล่ะให้หมอฉีดบาดทะยัก
เหงา ไม่เอาไม่ฉีดไม่ฉีดคนเจ็บคนเจ็บ
เอาไป
ให้แม่ทำแผลให้
ไม่ทำ
หนูมีสติกเกอร์
ก็แปะสิ
เพื่อนให้
ก็แปะสิ
เสียดายของ
เสียดายของก็ไม่ต้องใช้
เพื่อน ใช่
จะใช้แล้วจะเสียดายทำไมของ
เดี๋ยวดูสิเอ๊ะเอาแว่นหนูมา
เอาไป
ให้ไปทำแผลด้วย
ให้พ่อทำไป
เขาทำไม่เป็น
ไปไปไป
ถ้าหนังคู่หนูรักติด ทำแผล
เดี๋ยวทำให้
ทำตอนนี้
ก็ไปเอามาซีมาเดี๋ยวแปะให้พลาสเตอร์อยู่ไหน
ยังไม่ทำแผลเลยเริ่มตั้งแต่เมื่อวานมืดอ่ะ แล้วหนูก็ยังไม่ได้ล้างแผล
อาบน้ำหรือยัง
อาบแล้ว
ถูสบู่เปล่า ไม่ได้ถู
ไม่ถูก
ทำไมไม่ถูสบู่ ไปเอาสบู่
ไม่
ล้างแผลเลย
หนูล้างตัวแต่ว่าหนูไม่โดนแผล
ไปล้างเลย
โอเค
เดี๋ยวมันอักเสบ
หนูล้างแผลแล้ว
สรุปแล้วล้างหรือยังไม่ได้ล้าง
ล้างแล้ว
เอาสบู่ล้างหรือเปล่า
ล้าง
แค่นั้นนะจบ
แล้วตอนเช้าหนูก็ใช้กระดาษทิชชู่ แปะไว้ที่แผล
แปะทำเพื่อ
เจ็บ
ไปเอาบาร์มาแต่แม่ทาให้
มัน
ไปเอาบาร์ที่พ่อนะไป
มาหนูไม่รู้จัก
บอกพ่อเอาบาร์420มา เอามาจะทาให้ ฆ่าเชื้อ
เดี๋ยวหนูไปเอาสติกเกอร์ด้วยอยู่ไอกระเป๋า เอาเลย
ไปไปไป รีบไปเอามาเลย อย่าให้ทำอ่ะ
แล้วเพิ่งปิดคลิปนั้นจะให้ทุกคนดู
รอนะรอ เดี๋ยวจะรู้สึกโหขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการกดถูกใจให้เยอะสักขนาดนี้
แม่พ่อไม่ว่าพ่ออาบน้ำ
โอ้ยงั้นเอาวันนี้เลยมาเดี๋ยวทาให้ นั่งลง นั่งลง นั่งลงเดี๋ยวทาให้
คืออะไร บอกก่อนคือ
ก็บามาแล้ว
บ้า
มา
เลย ลองกินมัน
ไม่ได้
ลองกิน
ไม่ได้
เราไปเอาปลา
มา มาเลยอยู่ไหน
โอ้ยเป็น เอาไม่ใคร
ไปเสร็จแล้ว
พัดเลย
ไม่ต้องแปะ
ทำไม
แปะทำไมแล้ว เป็นไง ทาแล้วเป็นไง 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 ฮะ แสบ
ไม่แตะ
แล้วไงต่อ
เนี่ย
เอาไปดิจะปิดแล้ว ปิดไลฟ์สดแล้ว ไม่ไลฟ์แล้ว
หนูอยากให้คนดู หนูว่าเต็มเอลเอทีดี
ไม่ต้องหรอกเป็นนู่นของตัวเองเลยเอวเด้งอ่ะ ของตัวเองก็มี
คืออะไรดูดิ
ไปของตัวเองเลยไป
ไป
ไปเก็บเลยนั่นน่ะของใครทำร่วงน่ะ เก็บมาน่ะ
ไม่ใช่หนู ไม่มองผิดแหละ
ไปละไปนอนละยังไงก็อวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะอยู่เย็นเป็นสุข
บายบายอย่าลืมสวดมนต์นอนด้วยนะ
มั่งมีบุญกุศลสังขารแข็งแรงกันทุกท่านไม่ว่าเพื่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกคนเจอประสบความ สำเร็จเจริญรุ่งเรืองเงินทองได้มาที่มาใช้จ่ายกันอย่างไม่ขัดสน
อย่าลืมสวดมนต์นอนด้วยนะอย่าลืมนะ
ไปเลยไปช่วยแม่ตากผ้าเลยไปแล้วบ๊ายบาย พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยเจอกัน